بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما وارزقني فهما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับนักเรียนเข้าสู่ห้องเรียนวิชาภาษาไทยกันอีกครั้งนะคะ กับคุณครูรุสมินีค่ะ สัปดาห์นี้นะคะเป็นสัปดาห์สุดท้ายแล้วที่เราจะได้เรียนรู้ในหน่วยการเรียนรู้ที่2นะคะ และจะเป็นสัปดาห์สุดท้ายที่เราจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเนื้อหาต่อไปนี้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้เนื้อหาที่เราจะเรียนนะคะ นั่นก็คือข้อเท็จจริง ข้อคิดเห็นนะคะ วันนี้เราจะมาแยกแยะเกี่ยวกับข้อเท็จจริง แล้วก็ข้อคิดเห็นมันมีความแตกต่างกันอย่างไรนะคะ เรามาดูเนื้อหากันเลยค่ะ ข้อเท็จจริงนะคะ คือ ข้อความที่แสดงเรื่องราว เหตุการณ์ และสิ่งต่างๆ หรือบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ที่สามารถพิสูจน์ให้เห็นจริงได้ และมีหลักฐานยืนยันชัดเจนนะคะ ไปเรามาดูลักษณะข้อเท็จจริงกันนะคะว่าลักษณะของข้อเท็จจริงที่เราจะสามารถพิสูจน์ได้เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะคะ ข้อที่1ก็คือเป็นตัวเลขที่มาจากการพิสูจน์หรือว่าการคำนวณ ก็มีตัวเลขนะคะ อย่างเช่นในวิชาคณิต ถ้าเราเรียนวิชาคณิต2บวก2ก็ต้องเท่ากับ4อยู่แล้วใช่ไหมคะ นั่นคือเกิดการคำนวณมีตัวเลขให้กับเรา ต่อไป2เป็นตัวเลขที่มาจากการสำรวจ อย่างเช่นตัวอย่างเขาให้มาว่ายอดผู้ป่วยติดเชื้อโควิด-19 เดือนสิงหา เราก็ไปใส่ตัวเลขมา เพราะเราได้พิสูจน์แล้วว่าคนที่ติดเชื้อโควิดในเดือนสิงหาคมมีประมาณเท่าไหร่นะคะ เราก็ใส่ตัวเลขไป หรือว่าข้อที่2 สถิติอุบัติเหตุช่วงเทศกาลปีใหม่ปีพุทธศักราช 2564 สถิติมันก็เกี่ยวกับตัวเลขเหมือนกันนะคะ แล้วยิ่งในช่วงที่เกิดอุบัติเหตุก็จะเป็นช่วงที่มีเทศกาลใหญ่ๆ อย่างเช่นเทศกาลปีใหม่ เทศกาลสงกรานต์ ก็จะเกิดอุบัติเหตุ มากมายนะคะ แล้วคนที่จะมาทำสถิติเขาก็ต้องไปพิสูจน์ หลักฐานให้เป็นตัวเลขมาก่อนถึงจะเป็น หลักฐานที่พิสูจน์ได้นะคะ ต่อไป ข้อ 3 เป็นข้อมูลที่มีหลักฐานพบในหนังสือสามารถพิสูจน์ได้ อย่างเช่นเนี่ยหนังสือที่คุณครูยกตัวอย่างก็จะเป็นหนังสือที่พวกเรา ได้เรียนกันใช่ไหมคะ อย่างเช่นวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ หรือว่าหลักภาษา และหนังสือเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ หนังสือพวกนี้สามารถเป็นหลักฐาน ที่เราจะสามารถพิสูจน์ได้ว่ามันเป็นข้อเท็จจริงในเรื่องอะไรบ้างนะคะ หนังสือเล่มนี้ก็เป็นหลักฐานส่วนหนึ่งที่เราจะพิสูจน์ได้นั่นเอง ต่อไปข้อที่ 4 นะคะ ข้อมูลนั้นพิสูจน์ได้ด้วยเหตุผลทางวิทยาศาสตร์ ถ้าข้อมูลที่พิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ส่วนใหญ่ก็จะมีความน่าเชื่อถือกันใช่ไหมคะ อย่างเช่นตัวอย่าง กินแป้งและน้ำตาลมากเกินไปจะทำให้น้ำหนักเพิ่มขึ้นได้ ถูกต้องค่ะ เพราะเมื่อเราได้รับพลังงานจากคาร์โบไฮเดรตมากเกินไป จึงสะสมเป็นไขมันส่วนเกิน ถ้ามีไขมันร่างกายของเราก็จะอ้วนใช่ไหมคะ ดังนั้นถ้าเรากินพวกไขมันเยอะๆ น้ำตาลเยอะๆนะคะ คุณครูก็ขอแนะนำให้นักเรียนออกกำลังกายบ้างนะคะ ตัวเราก็จะได้ไม่เป็นโรคอ้วนนั่นเอง ต่อไปข้อที่ 5 เป็นข่าวสารที่มีหลักฐานที่พบจากสื่อต่างๆ ซึ่งข้อมูลมีอยู่จริง มีภาพประกอบไม่ใส่ความคิดเห็นส่วนตัวลงไปในเนื้อข่าว ถ้าเป็นข่าวสารก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นจากการรายงานข่าวนะคะ นักข่าวก็จะรายงานข่าวต่างๆที่พบเจอแล้วก็มีภาพประกอบ ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นหลักฐานที่เป็นข้อเท็จจริงอยู่แล้ว และถามว่า ในการรายงานข่าวณขณะนี้ นักเรียนติดตามข่าวหรือเปล่าคะว่า ข่าวอะไรที่โด่งดังมากที่สุดณตอนนี้ รู้หรือเปล่าคะ ถ้าไม่ทราบเดี๋ยวคุณครูจะบอกให้นะคะ ณตอนนี้ข่าวที่มันโด่งดังมากที่สุดก็คงไม่พ้นจากข่าวของผู้กำกับโจ้นั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นคดีฆาตกรรมนั่นเองนะคะ ต่อไปข้อ 6 เป็นข้อมูลที่พบเห็นด้วยตนเอง ข้อเท็จจริงประเภทนี้ก็เกิดจากการที่เราได้ไปท่องเที่ยวแล้วก็ไปสัมผัสด้วยตัวเอง เมื่อเราได้สัมผัสได้พบเจอเราก็สามารถที่จะเอาข้อมูลที่เราไปพบเจอไปบอกกับคนอื่นได้ ซึ่งคนอื่นที่รู้จากเราเขาก็ จะมีความเชื่อถือมากกว่าที่เราไปพูดเฉยๆ โดยไม่มีหลักฐานประกอบนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นข้อคิดเห็นต่อค่ะ ข้อคิดเห็นก็คือ ข้อความที่แสดงความรู้สึก ความเชื่อ ความคิดเห็นของบุคคลใดบุคคลหนึ่งที่มีต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ซึ่งเราอาจจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยก็ได้ ในข้อคิดเห็นเราใส่ความรู้สึกของตัวเองไปนะคะ แตกต่างจากข้อเท็จจริง ซึ่งจะไม่ใส่ความคิดเห็นหรือว่าความรู้สึกของเราลงไปในเนื้อหานะคะ ค่ะ ต่อไปเรามาดูลักษณะข้อคิดเห็นนะคะ ว่าจะมีความแตกต่างกับลักษณะของข้อเท็จจริงอย่างไรนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ ลักษณะของข้อคิดเห็นข้อที่1นะคะ เป็นคำที่แสดงความไม่แน่ใจหรือว่าการคาดเดานั่นเอง ความไม่แน่ใจกับการคาดเดามันก็เกิดจากจิตใจของเรานะคะ ข้อที่ 1 วันนี้ฝนน่าจะตกเพราะท้องฟ้ามืดครึ้มทั้งวัน คำที่แสดงความไม่แน่ใจก็คือคำว่าน่าจะนั่นเองนะคะ ต่อไปประโยคที่ 2 โควิด-19 อาจจะหมดไปหากเราได้รับวัคซีนที่ดี คำที่แสดงความไม่แน่ใจก็อาจจะเป็นคำว่าอาจจะนะคะ ต่อไปคำที่ 3 ฉันคิดว่าถ้าเราทำดีก็จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต คำที่แสดงความไม่แน่ใจก็คือคำว่าคิดว่านั่นเองนะคะ ต่อไปข้อที่ 2 เป็นคำที่มีเนื้อหาเชิงเสนอแนะ เชิงเสนอแนะในที่นี้ก็เหมือนกับจะสอนเรานั่นเองนะคะ ข้อที่ 1 นักเรียนควรแต่งกายให้ถูกระเบียบของโรงเรียน คำที่มีเนื้อความเชิงเสนอแนะก็เป็นคำว่าควร ต่อไปข้อที่ 2 หากลองมองลึกเข้าไปถึงจิตใจ เขาก็เป็นคนดีคนหนึ่งนะ คำนี้ก็คำว่าลองใช่ไหมคะ ต่อไปข้อที่ 3 เธอควรจะดูแลตัวเองให้ดีนะ เพราะทุกคนเป็นห่วง คำที่มีเนื้อความเชิงเสนอแนะก็คือคำว่าควรจะ ประโยคทั้ง 3 ประโยคนี้นะคะ ก็เป็นคำที่มีเนื้อความเชิงเสนอแนะด้วยความเป็นห่วงของคนนะคะ ที่อยากให้เราอยู่ในกฎในระเบียบ อยากให้เราเป็นคนดีนะคะ ต่อไปข้อที่ 3 เป็นคำที่มีเนื้อความเชิงเปรียบเทียบหรือเปรียบเปรยนั่นเอง ข้อที่ 1 เกาะแห่งนี้มีหาดทรายสีขาวราวกับกระดาษ เปรียบเทียบระหว่างหาดทรายสีขาวเหมือนกับกระดาษ กระดาษก็เป็นสีขาวใช่ไหมคะนักเรียน ต่อไปข้อที่ 2 เธองดงามดั่งนางในวรรณคดี นางในวรรณคดีทุกคนนะคะที่เป็นนางเอกก็จะมีความงดงามแล้วก็สวยงามนะคะ ต่อไปข้อที่ 3 ลูกเปรียบเสมือนแก้วตาดวงใจของพ่อแม่ คำที่มาเปรียบเทียบก็คือลูกนะคะ ลูกก็เป็นแก้วตาดวงใจของพ่อแม่นั่นเอง ถ้าลูกเจ็บแม่ก็เจ็บนะคะ นั่นคือความรักของแม่ที่มีต่อลูกๆของเขานะคะ ข้อที่ 4 น้องทำงานช้าเหมือนเต่าคลาน เปรียบเทียบคำว่าช้าเนี่ยเหมือนเต่านักเรียนเคย ได้ฟังนิทาน เต่ากับกระต่ายไหมคะในที่สุดใครชนะคะ เต่าชนะใช่ไหมคะ แต่ว่าเต่า ก็ คลานแบบช้ามากกว่าจะถึงเส้นชัยที่ชนะได้ก็เพราะว่ากระต่ายเขาไปนอนนั่นเอง เต่าก็เลยได้โอกาส ก็คลานไปเรื่อยๆ สุดท้ายจนถึงเส้นชัยนั่นเองนะคะ ต่อไปข้อ 5 เขาใจแข็งเหมือนหินไม่ยอมยกโทษให้สักที เปรียบเทียบคำว่าแข็งกระด้างเหมือนกับหินนั่นเอง หินถ้าเราทุบใช่ไหมคะ มันก็จะ ไม่แตกละเอียดเหมือนกับ กล้วย ถ้าเรา บีบยียีมันก็จะละเอียด แต่ว่าหินเนี่ยมันแข็งมาก เราก็ต้องใช้น้ำหนักไปทุบเขาที่มีน้ำหนักแรงไปทุบ มันก็จะ แตก แต่ก็คงไม่ละเอียดเหมือนกับบี้กล้วยนั่นเองนะคะ ต่อไปประโยคสุดท้าย พี่ชายของฉันวิ่งเร็วปานจรวด คำที่มาเปรียบเทียบคือคำว่าปานนั่นเอง เปรียบเทียบว่าเร็วเนี่ยเหมือนจรวด ต่อไปข้อที่ 4 นะคะ เป็นคำวิพากษ์วิจารณ์ลักษณะต่างๆ นักเรียนรู้หรือเปล่าว่าคำวิพากษ์หมายถึงอะไรคะ หมายถึง พิจารณาหรือว่าตัดสินนั่นเองนะคะ เรามาดูกันค่ะว่าคำวิพากษ์วิจารณ์มีลักษณะอย่างไรบ้างนะคะ เป็นคำแบบไหนบ้าง อย่างเช่นคำว่าหล่อ สวย อร่อย ไม่ดี น่ารัก เก่ง แย่ ดี เท่ คำเหล่านี้นะคะเป็นคำวิพากษ์วิจารณ์ และส่วนใหญ่ก็จะเป็นการวิจัยในรูปร่างลักษณะนั่นเอง แต่ จงระวัง เวลาเราจะวิพากษ์วิจารณ์รูปร่างลักษณะหน้าตาของผู้อื่นนะคะ นักเรียนต้องดูคนด้วยค่ะ ต้องดูคนนะคะ ย้ำต้องดูคน ถ้าเราวิพากษ์วิจารณ์ในลักษณะที่ไม่ดีกับคนคนนั้น มันก็จะทำให้เกิดความรู้สึกที่ไม่ดีกับเราแล้วก็ต่อคนอื่นด้วยนะคะ ถ้าเราจะวิพากษ์วิจารณ์คนอื่น เราจะต้องวิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องที่ดีนะคะ จะทำให้ความรู้สึกของคนที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยรู้สึกดีไปกับเราด้วยนะคะดูตัวอย่างแล้วกันนะคะ ข้อที่ 1 พี่ชายของฉันเป็นคนเก่งมาก เขาจึงได้รับทุนการศึกษาทุกปีคำวิพากษ์วิจารณ์ก็คือคำว่าเก่งนั่นเอง ต่อไปข้อที่ 2 อาหารฝีมือคุณแม่กินกี่ครั้งก็อร่อยเสมอ คำนี้ก็คืออร่อยใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราไปแต่งประโยคว่า อาหารฝีมือคุณแม่กินกี่ครั้งก็ แย่เสมอ ถ้าเราพูดประโยคแบบนี้ เดี๋ยวตอนเช้าเราก็จะไม่มีอาหารกินนะคะ คุณแม่ก็จะไม่ทำให้เราเพราะแม่รู้สึกแย่กับเราที่เราไปพูดแบบนั้นนะคะ ดังนั้นถ้าเราจะไปวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นเราจะต้องใช้คำที่มันดูดีนะคะ วิจารณ์แล้วทำให้คนอื่นรู้สึกดีไปกับเรานะคะ ต่อไปข้อที่ 5 เป็นคำที่แสดงความรู้สึกต่างๆ ก็มักจะมีคำว่า เบื่อ โกรธ ดีใจ อยาก รัก เสียใจ ท้อแท้ คำเหล่านี้นะคะเป็นความรู้สึกของเราที่ออกมาจากใจของเรานั่นเอง แต่จงระวังนะคะ ถ้าเราจะแสดงอารมณ์หรือพูดความรู้สึกเชิงลบในที่สาธารณะ เราไม่ควรที่จะใช้คำที่ไม่ดีกับคนเหล่านั้นนะคะดูตัวอย่างประกอบนะคะ แม่ฉันชอบเสียงดนตรีจึงเปิดเพลงฟังทั้งวัน คำที่แสดงความรู้สึกคือชอบนั่นเองนะคะ ต่อไปประโยคที่2ผมเสียใจที่วันนี้ตื่นไม่ทันไปโรงเรียน คำที่แสดงความรู้สึกก็คือเสียใจนั่นเองค่ะ ที่ตื่นไม่ทันไปโรงเรียนค่ะต่อไปคุณครูก็จะยกตัวอย่างนะคะ ประลองปัญญากันว่าเราสามารถตอบถูกหรือเปล่าในสิ่งที่คุณครูได้อธิบายนะคะข้อที่ 1 วันที่ 1 มกราคมของทุกปี ถือเป็นวันขึ้นปีใหม่ นักเรียนคิดว่าข้อความนี้เป็นข้อเท็จจริงหรือข้อคิดเห็นคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเรามาดูเฉลยกันนะคะ เฉลยก็คือเป็นข้อเท็จจริงนั่นเองค่ะ เพราะมีตัวเลขปรากฏในข้อความนี้นะคะ และทุกคนที่เป็นคนไทยก็รู้อยู่แล้วว่าวันที่ 1 ของเดือนมกราคมของทุกปีเนี่ยก็เป็นวันขึ้นปีใหม่นะคะไปประลองปัญญาข้อที่ 2 ต่อค่ะ ชีวิตที่มีแต่ความสุขเพียงอย่างเดียว เป็นชีวิตที่น่าเบื่อหน่ายมากๆ นักเรียนคิดว่าข้อที่ 2 นี้เป็นข้อคิดเห็นหรือข้อเท็จจริง ให้เวลาคิด 10 วินาที 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เฉล ตอบ ข้อคิดเห็นค่ะ ประโยคนี้อาจจะมีใครสักคนพูดนะคะ ว่าชีวิตที่มีแต่ความสุขเพียงอย่างเดียวเป็นชีวิตที่น่าเบื่อหน่ายมากๆ อาจจะเป็นความรู้สึกของคนคนนั้น แต่บางคนเขาก็อาจจะไม่คิดแบบนั้นนะคะ เขาอาจจะคิดว่าชีวิตที่มีแต่ความสุข เขาก็จะมีชีวิตที่มีความหรูหราใช่ไหมคะ นั่นคือการแสดงความคิดเห็นที่ไม่เหมือนกันค่ะ ข้อต่อไปนะคะ หน้าที่หมายถึงงานประจำที่ต้องปฏิบัติ กิจที่ต้องทำด้วยความรับผิดชอบ จากพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถาน พุทธศักราช 2525 ข้อความนี้เป็นข้อเท็จจริงหรือข้อคิดเห็นคะ เฉลย เป็นข้อเท็จจริงค่ะ เพราะสามารถพิสูจน์ได้จากหลักฐานพจนานุกรมราชบัณฑิตยสถานนั่นเองนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน เข้าใจกันบ้างหรือเปล่าเอ่ย ถ้าไม่เข้าใจหรือมีข้อสงสัยใดๆนะคะ สามารถถามคุณครูได้เลยค่ะ สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ จากสิ่งที่เราเรียนมา ซึ่งคุณครูคิดว่าน่าจะเป็นเนื้อหาที่มีความเกี่ยวข้องกับเรามากที่สุดนะคะ ในการใช้ชีวิต เราต้องใช้ความคิดที่มีคุณภาพนะคะ เราจะใช้ความคิดเห็นอะไร จะมีข้อเท็จจริง หรือจะใช้ความรู้สึกกับใครคนใดคนหนึ่ง หรือว่ากับหนังสือที่เราอ่าน เราก็จะต้องใช้ความคิดที่เป็นกลางมากที่สุดนะคะ ไม่มีการลำเอียงใดๆทั้งสิ้นนะคะ ค่ะ จากบทเรียนนี้เราก็สามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ ก็มีแบบทดสอบให้นักเรียนทำนะคะใน Google Form มีทั้งหมด 10 ข้อ 10 คะแนนนะคะ และจะเป็นแบบทดสอบที่เราเรียนตั้งแต่เรื่องคำบุพบท คำสันธาน คำอุทาน และสัปดาห์ที่แล้วก็คือเรื่องมารยาทในการเขียนนั่นเองนะคะ ก็จะอยู่ในแบบทดสอบนี้นะคะ ถ้าไม่เข้าใจยังไงนักเรียนสามารถเปิดอ่านหนังสืออีกรอบก็ได้นะคะ ก่อนที่จะทำแบบทดสอบใน Google Form ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ วะบิลลาฮิตอฟิก วัลฮิดายะห์ วัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ ขอบคุณค่ะ วัสสลาม